จริงค่ะ
ครับแล้วก็ได้ทราบความรู้สึกของพี่จากด้านการเรียนแล้วนะครับก็อยากทราบว่าพี่ได้มีเวลามาแบ่งจากการเรียนมาทำกิจกรรมบ้างหรือเปล่าครับ
ค่ะก็ก่อนอื่นก็คือกิจกรรมของพี่ที่หลักๆก็คือเป็นกิจกรรมทางด้านพุทธศาสนานะคะ
อื
ก็มี
อืม
ม
โอกาสได้ร่วมงานกับชมรมพุทธทั้งจัดงานตักบาตรทำบุญตักบาตรนะคะทุกวันพฤหัส
ตอนเช้าเช้า
เช้าวันพฤหัสครับอืม
ใช่ บางคนอาจเคยไปร่วม
ครับ
แล้วก็มีกิจกรรมสำคัญทางพุทธศาสนาอีกในวันสำคัญอย่างเงี้ยเราก็จะมีงานทำบุญอะไรต่างๆรวมถึงพี่มีโอกาสได้เข้ามาทำในคณะเราด้วยก็คือมีการมีโอกาสจัดรายการเสียงตามสายของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะทุกๆวันพุธแต่ว่า
อืม อืม
คือตอนนี้พี่เรียนจบไปแล้วแต่พี่อยากจะฝากงานไว้กับน้องๆปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ที่ยังอยู่ด้วยนะคะว่าพี่ฝากรายการนี้อยากให้รายการนี้ยังอยู่ต่อไปนะคะก็
อ๋อ
อาจจะมีตัวอย่างสักนิดนึงของรายการเรา
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะมาให้น้องๆฟังก็คือคือรายการนี้ไม่เน้นว่าธรรมะคือภาษาบาลีคือเด็กๆไม่ไม่มีความสนใจอยู่แล้วถูกไหมคือถ้า
ค่ะ
ครับ
เอ่ยคำเป็นภาษาบาลีมาน้องเอาอีกแล
อาจจะไม่สนใจ้
วอะไรอย่างเงี้ยถูกไหม
อาจจะแบบเออะไรอย่างเงี้ย
ก็พี่จะเริ่มจากการเล่าเรื่องนะคะก็ยกตัวอย่างเช่นเรื่องนี้ก็ได้ก็คือมีเรื่องเรื่องหนึ่งก็คือมีคุณยายอยู่คนนึงเขานั่งเย็บผ้าอยู่ก็คือ
ค่ะ
อืม
นอนเย็บผ้าอยู่ที่เตียงนั่นแหละแต่พอดีว่าทำไปทำมาเข็มมันหายไปไหนไม่รู้
อื
ก็คือเหมือนว่าทำเข็มหล่นอยู่แถวแถวเตียงนั่นแหละแต่
ม
ค่ะ
ว่าทีเนี้ยคุณยายคนเนี้ยก็ พอตอนดึกๆก็เดินออกไปหน้าบ้านเลยไปที่ตรงเสาไฟแล้วก็ไปหาเข็มตรงนั้นเพราะว่าตรงนั้นมันสว่างถูกไหม
อืม อืม เอ๊ะ อ๋
เออตรงนั้น
อ
อ๋อ
มันสว่างเด็กเด็กคือหลานที่ออกไปเที่ยวข้างนอกก็เดินกลับมายายมาทำอะไรตรงนี้มันมืดแล้วมันไม่ดีนะ
อืม
ใช่ใช่
ยายถูกไหม
อืม
ยายก็บอกว่าอ้าวก็ยายมาหาเข็มนะหลาน
อ๋อ
หลานถามขึ้นทันควันเลยยายทำเข็มร่วงตรงไหนล่ะยายตอบทันทีว่าอ๋อตรงเตียงพอดียายนอนเย็บผ้าอยู่ที่เตียง
อืม อืม อืม
หลานก็ด้วยความงุนงงด้วยความ
เออ
ครับ
งงใช่ใช่
สงสัยถูกไหม อ้าวแล้วยายทำไมไปหาที่เตียงทำเข็มหล่นที่เตียงยายตอบกลับทันทีด้วยน้ำเสียงที่ค่อนข้างนิ่งบอกว่า
อืม ครับ
แล้วหลานล่ะทำความสุขหล่นหายไปจากหัวใจทำไมต้องออกไปหาตามห้างตามผับตามบาร์ใน้ยามราตรีถูกไหม
โอ ครับ
คือแล้วหลานได้ความสุขกลับมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือื
อ
ยายก็แบบ
ม
น้ำตาแทบจะไหล
ใช่ หลานก็คิดได้เลยถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้มันมันบอกให้เรารู้ถึงการแก้ปัญหาว่าปัญหามันเกิดตรงไหนเราควรจะแก้ตรงนั้นซึ่ง
ฟังแล้ว อืม ครับ
ภาษาบาลีถ้าพี่พูดภาษาบาลีตั้งแต่ต้นก็ไม่มีใครฟังแล้วถูก
ใช่
ใช
ไหมพี่จะมา
อ่ะ
่
พูดว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคทุกข์คืออันนี้นะสมุทัยคืออันนี้นิโรธคืออันนี้มรรคคืออันนี้
ใช่
ไม่มีใครสนใจหรอกน้องก็คือพี่อยากให้ธรรมะมันถึงใจวัยรุ่นมากขึ้นนะคะ
ครับ อืมเข้า
ใช่
น้องก็
ถึงมากขึ้น
น่าเห็นใจ
ใช่ก็เลยออกมาบรรยายแบบประมาณนี้ค่ะ
โอ้ฟังแล้ว
แล้วก็
ฟังแล้วเรายังรู้สึกดีเลยนะครับ
ใช่ได้ทั้งแบบความสนุกแล้วก็ยัง
อืม
ได้
ใช่
เรื่องธรรมะใช่
สาระดีๆ
ส่วนนี้ก็เป็นส่วนของธรรีมะนะคะงานอื่นก็พี่ก็อาจจะเป็น
สาระด
ที เอ ผู้ช่วยสอนของอาจารย์ในรายวิชา Database ด้วยนะคะรวมถึงช่วยงานของทางคณะเราไม่ว่าจะเป็นการจัดงานต่างๆก็ช่วยทุกงานนะคะเป็นเป็นถือว่า
อืม โอ้โห
มันเหมือนเราเป็นมีความผูกพันอย่างที่พี่บอกตั้งแต่ต้นนะคะก็คือ
ครับ
ๆอ๋อ
มีอะไรก็อยากจะช่วยช่วยกันตลอด
ครับแล้ว
ใช่
โอ้เห็นได้พี่ได้พูดมานี่ได้ทำกิจกรรมเยอะแยะมากมายและก็มีการเรียนด้วยอยากทราบว่าพี่มีเวลา
ใช่ แบ่งเวลา
แบ่งเวลายังไงครับ
ก็การแบ่งเวลาก็เทคนิคง่ายๆคือว่า ต้องตามเนื้อหาที่เราจะเรียนให้ทันก็คือว่า
อืม
อ๋อ
ถ้าเราคือมันหลีกไม่ได้หรอกที่ต้องขาดเรียนบางทีอะในการทำกิจกรรมถูกไหมแต่ว่าก่อนที่เราจะไปถ้าเรายังพอมีเวลาหน่อยเราก็ทบทวนเนื้อหาที่จะเรียนในคาบต่อไปให้รู้ก่อนหรือถ้าไม่มีเวลาก็กลับมาทบทวนคือพูดง่ายๆคือ
อืม
หายไปแต่ว่าความรู้อย่าหายคือ
อ๋อ
ต้องตามความรู้ต่างๆให้ทันแล้วก็
อืม
เราควรจะให้ความสำคัญกับการเรียนมาเป็นอันดับหนึ่งก่อนนะคะน้อง
ครับ
อ๋อ
ก็การเรียนเป็นหลักใช่ไหมครับ
ใช่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่
อ่า
น้องๆที่ฟังอยู่นี่สามารถนำไปใช้ได้นะคะ
จริงๆครับ
ค่ะแล้วก็เมื่อกี้ย้อนไปนิดนึงที่บอกว่าพี่อยู่ชมรมพุทธใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็เรามีเรื่องสาระดีๆเมื่อสักเมื่อสักครู่นี้
ครับ
ค่ะ
เป็นคุณธรรมจริยธรรมนี่เต็มเปี่ยมเลยก็เลยอยากถามความคิดเห็นพี่นะคะว่าพี่คิดว่าคุณธรรมแล้วก็จริยธรรมค่ะมีความสำคัญกับการใช้ชีวิตของเราเนี่ยยังไงอะคะ
อือหือ
พี่รู้สึกว่าคุณธรรมจริยธรรมมีความสำคัญมากกับการใช้ชีวิตของเรา
อืม
อย่างเช่นถ้าเราจบไปได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งถูกไหม
อืม
แต่เราเป็นคนที่ไม่มีคุณธรรมจริยธรรมมันก็ไม่มีประโยชน์กับสังคม เพราะฉะนั้นคนที่มีคุณธรรมจริยธรรมถึงแม้ไม่ไม่ต้องเป็นคนเก่งเลิศเลออะไร แต่พี่ว่าคนคนนั้นน่าจะมีประโยชน์กับสังคมมากกว่า แล้วก็ปัญหาบ้านเมืองที่เราเจอกันประจำเนี่ยในข่าวหน้าหนังสือพิมพ์บางคนบอกว่าอ่านหนังสือพิมพ์ดูทีวีดูข่าวแล้วมันน่าปวดหัวมันมีแต่ปัญหาถูกไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ปัญหาส่วนใหญ่เกิดมาจากความที่เราไม่มีคุณธรรมจริยธรรมทั้งการเมืองทั้งเรื่องอาชญากรรมอย่างเงี้
อืม
ค่าการ
ยค่ะ
อื
เพราะฉะนั้น
เยอะ
ม
ถ้าศีลธรรมกลับมาทุกอย่างจะดีขึ้นเองพี่มองแบบนี้ค่ะ
โอ้โฮครับก็เหมือนกับ ได้รับ
เป็นข้อคิดเออใช่เนาะ
ข้อคิดดีๆกลับมาเยอะเลยก็ครับก็อยากจะทราบว่าจากการที่พี่ได้แบ่งเวลามาทำกิจกรรมใช่ไหมครับจะทราบว่าพี่ได้รับอะไรบ้างครับจากการทำกิจกรรมหลายๆอย่างเลย
ค่ะ เออ
สำหรับการทำกิจกรรมอย่างที่พี่บอกแต่ต้นว่ากิจกรรมมีความสำคัญเหมือนกันแล้วก็กิจกรรมสอนอะไรเรามากกว่าที่เราอ่านหนังสือเราได้เกรดออกมาในสำหรับการเรียน
อืมอืม
กิจกรรมสอนให้เรารู้ว่าเรา สอนให้เราทำงานเป็นมากขึ้นรู้จักทำงานอย่างน้องสองคนพี่พี่มั่นใจว่าน้องเป็นเด็กกิจกรรมแน่ๆถูกไหม
จากกิจกรรม
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาทุกครั้งที่ทำกิจกรรมน้องต้องได้เจอคนนู้นคนนี้เยอะแยะสิ่งที่น้องได้คือน้องได้มีโอกาสที่จะทำงานร่วมกับผู้อื่นเยอะแยะรวมถึงการที่เรามีความรู้จักที่จะแก้ปัญหาเพราะอยู่ดีๆเกิดปัญหาเข้ามาน้องต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเป็นซึ่งถามว่าหนังสือเรียน
อืม อืม
textbook บอกน้องไหมว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้งบประมาณไม่พอเราทำยังไงเวลาไม่พอเราทำยังไงถูกไหมคะเพราะฉะนั้นกิจกรรมสอนเราให้เราทำงานเป็นมากขึ้นนะคะ
อืม
โอ
โอ้ครับก็
้
ใครที่สนใจก็แบ่งเวลามาทำกิจกรรมอย่างที่พี่สุบอกได้ครับ
ใช่ทั้ง ใช่ทั้งการเรียนแล้วก็ควบคู่กับกิจกรรมนะคะ
ครับ
อืม